คิดว่ายังไง SF90 เนี่ยลงสนามต้องเร็วกว่ารถแข่ง เพราะแรงม้าพันตัวกับรถแข่ง ห้าร้อย ตัว วัดกันเลยเนี่ย จี ที สาม เร็วกว่า
เวลาหายไปแบบเกือบนาทีมั้ง
โอ้โห โอ้โห โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง loc bkk ตามติดชีวิตสี่ล้อครับผมสบายดีกันไหมครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปั๊ม Legendary นะครับเรียกว่าเป็นปั๊มที่แบบว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆใครชอบรถใครชอบเกี่ยวกับการแข่งขันสุดโหดนะครับต้องรู้นะครับนี่นะครับอยู่ติดกับสนาม Nürburgring วู้ฮู้ ช่องเราเนี่ยพาเพื่อนๆมาสัมผัสสนาม Nürburgring นะครับนรกสีเขียวกันมาหลายเทปแล้วนะครับมาทั้งขับเล่นนะพาว่าไปเช่ารถขับยังไงนะครับก็ไปดูคลิปได้นะทุกคนแล้วก็พาไปเชียร์พี่กีกี้ศักดิ์นานานะครับแข่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในสนามที่โหดที่สุดอันตรายที่สุดคนเสียชีวิตเยอะที่สุดในโลกก็พาไปกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปดูคลิปกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะเห็นข้างหลังผมไหมครับนี่เราจะไปนั่งรถที่เรียกว่าเป็นจรวดทางเรียบของยุคนี้นะครับผมเป็นเรือธงของแบรนด์ม้าลำพองเฟอร์รารี่ทุกคนนี่ก็คือ SF90 ครับผม แน่นอนนะครับให้ผมขับเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรนะเพื่อนๆเราก็ต้องให้แชมป์โลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Nürburgring นะครับขับให้เรานั่งนะครับนั่นคือพี่กีกี้ศักดิ์นานานะและนี่ผมมากับ เอ็ม สาม Touring นะทุกคนที่ไทยเนี่ยรู้สึกประมาณ สิบ ล้านนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาเช่าที่นี่นะครับตกวันละ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นทุกคนถูกมากแล้วก็นี่ขับไปประมาณพันกว่าโลแล้วนะเพื่อนๆไปออสเตรียไปดูสนาม Red Bull Ring นะครับที่พี่กีกี้แข่งนะผมบอกเลยเป็นรถที่แบบ the best all around มากโอ้โหว้าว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 เป็นไงเป็นไงอ่าเนเซ็กนะครับ the best all round มากเพื่อนๆถ้าเกิดว่าผมเลือกได้แค่คันเดียวนะครับชีวิตนี้ต้องมีรถคันเดียวเนี่ยมีครอบครัวไปนู่นไปนี่เนี่ยแน่นอนจะเลือก เอ็ม สาม Touring อย่างแน่นอนนะครับผมที่นี่นี่ก็ประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทเท่านั้นนะครับมาทุกคนวันนี้นะครับต้องขออนุญาตคุยกับแชมป์โลกนะครับสนาม Nürburgring นะพี่กี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เช้าที่
ดีใจที่ได้เจอกันอีกแล้ว
อ๋อครับดดีใจเหมือนครับพี่วันนี้เช้านี้เราจะเอา SF90 ไปลงกันนะครับพี่
ครับรถถนนนะครับรถถนน
รถถนนแต่คันนี้พันแรงม้าแต่รถที่พี่แข่งอ่ะมันห้าร้อยแรงม้าไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ห้าหกร้อยไมล์ครับ
แบบนี้แปลว่า SF เก้าสิบ จะเร็วกว่าไหมครับในสนาม
ถ้าสนามมันมีแต่ทางตรงอย่างเดียวอ่ะใช่เร็วเพราะว่ามันเป็นรถถนนมันออกแบบเพื่อวิ่งทางตรงแต่ถ้าเกิดในโค้งเนี่ยรถแข่งมันได้เปรียบเพราะมันหนึ่งมันมี downforce เต็มไปหมด
อืม
สองเนี่ยหน้าสัมผัสยางระหว่างยางกับถนนเนี่ยมหาศาล
อืม
สามยางที่ใช้เนี่ยเป็นยางที่เกาะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้น ในโค้งส่วนใหญ่เนี่ยรถแข่งเนี่ยไม่ถ้าต้องเบรกก็เบรกนิดเดียว
อ่า
หรือหรือไม่สมมติว่า high speed โค้งอาจจะแบบเลี้ยวเข้าไปปุ๊บแล้วก็ ยกคันเร่งยก
เอฟ เอฟ ซี นะครับเมื่อกี้ เอฟ ซี พี่กีกี้นะครับทักทาย
แล้วก็ยกคันเร่งนิดเดียวยกคันเร่งนิดนึงแล้วก็สามารถกดคันเร่งได้เลยใช่ป่ะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถถนนเนี่ยยังไงเราต้องเบรกมากกว่านั้นเพราะว่า
อ่าครับ
ยางอย่างที่อยู่ในรถตอนนี้มันก็เป็นมิชลินคัพทูธรรมดาโอเคมันเกาะกว่ายางแบบโตโยต้าแคมรี่บ้านผมนะแต่แต่มันก็ไม่ได้เกาะแบบเกาะสุดๆนะครับ
อืม ครับ หลายๆคนเนี่ยรวมถึงผมด้วยเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็จะไม่มีความรู้ว่าผมก็จะคิดว่ายังไง SF เก้าสิบ เนี่ยลงสนามต้องเร็วกว่ารถแข่งเพราะแรงม้าพันตัวกับรถแข่งห้าร้อยตัวคือถ้าเกิดวัดกันเลยเนี่ย
ถ้า
จี ที สาม เร็วกว่า
รถแข่งนะใช่ใช่
ใช่ครับ
จี สามเร็วกว่า
เร็วกว่าเยอะเลยไหมครับ
อันเนี้ยสมมุติรอบหนึ่งเนี่ยรถถนนวิ่งเร็วๆเลยเร็วๆสมมุติเราได้แล้วก็เป็นรถแข่ง
อ่า
จี ที สาม เนี่ย
อ่า
น่าจะเวลาหายไปแบบเกือบนาทีมั้ง
โอ้โหเกือบนาทีนี่ไม่ไม่
สำหรับสำหรับสนามสนามเนี่ยนะครับ
ไม่ไม่ต้องแข่งเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับพี่งั้นก็ยางสุดท้ายพี่เรื่องยางนี่มันต่างมันมีผลกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันเป็นจุดที่ contact ระหว่างรถกับถนนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นยางมันสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย
ครับ
นะครับเพราะถ้าถ้ามีแรงม้ามหาศาลและยางไม่เกาะถนนเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์
อืม สมมุติว่าเรามีรถแรงๆอยู่แล้วถ้าอยากขับในสนามแล้วเปลี่ยนความรู้สึกเนี่ยเปลี่ยนยางพอ
ต้องดูก่อนว่ารถเรามีจุดอ่อนแออะไรบ้าง
ครับ
สิ่งแรกเลยคือ basic ก็คือยางสิ่งที่สองที่จะตามมาก็คือเบรกสิ่งที่สามที่จะตามมาก็คือช่วงล่างอันนี้คือสามอย่างเป็นหัวใจสำหรับวิ่งสนาม
ครับ
แล้วก็โอเคที่เหลือถ้าเกิดสมมติว่าบางคนแต่งเหมือนผมตอนเด็กๆเราก็ไม่ได้มีตังค์เยอะเนี่ยเราก็ต้องรื้อภายในออกเองเอาเบาะหลังออกเปลี่ยน bucket seat ให้มันเบาเอาพวก soundproof ออก carpet ออกอะไรก็ตามที่น้ำหนักน้อยลงเนี่ยคือรถเราก็จะสึกหรอน้อยแล้วมันก็จะไปออกจากโค้งได้เร็วขึ้นหรือ
อืม
carry speed เข้าโค้งได้เร็วขึ้นครับ
ครับ อืมแล้วสำหรับ SF เก้าสิบ วันนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยได้ไปลอง จี ที สอง อาร์ เอส มา
อ่ะ
รถมันเหมือนแบบมันโดดแบบปุ้ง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 ตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ช่วงล่างมันเป็น เอ็ม อาร์ นะเขาก็เซ็ตมาให้แบบสำหรับ
ครับ
Nürburgring อ่ะแต่ผมไม่ชอบอ่ะ
ครับ
ช่วงล่าง Porsche มันแข็งอ่ะ
อืม
ผมว่าช่วงล่าง Lambo Fer มันนิ่มกว่าเยอะ
อย่างนี้ช่วงล่างนิ่มหรือแข็งดีกว่ากันครับ
แค่นิ่มแบบยวบแบบ Lexus อย่างเงี้ยไม่เอาไอ้นั่นนั่นคือชิปชิปเลยเข้าใจแค่อย่าง
โอเคครับ
magnetic ก็คืออย่าง Lambo เนี่ยหรือ Fer เนี่ยเขาใช้ magnetic เนี่ยเอ๊ะเอ็ม
แบบผงแม่เหล็กนะครับ อ่า
สาม ตัวนี้ก็ magnetic ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อกดปุ๊บรู้สึกเลย
สมมุติว่าถนนไม่เรียบตึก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 เนี้ยเป็นเป็นลอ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 นเนี้ยเอ็ม
ครับ
สาม ก็ดีหรือ Fer ก็ดีหรือ Lambo ก็ดีเนี่ยคือไม่รู้สึกเลยคนขับ ซึ่งถ้าเป็น
อืม
Porsche เนี่ยจะกระโดดตามถนนเลยเข้าใจครับ
อ่า ครับ
อย่างที่ สอง ถ้าเกิดสมมุติว่า body roll อะพอเป็น magnetic เนี่ยมันมันใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมไฟฟ้าเข้าไปข้างในเนี่ย
ครับ
body roll เนี่ยจะน้อยมาก เช่นสมมุติเรา high speed corner เนี่ยถ้าเกิดเราเป็น magnetic มันจะช่วย balance ให้ให้รถเนี่ยแทนที่จะตอนเลี้ยวแล้ว
อืม
ถ้าเป็น Lexus มันก็จะแบบ
เทไปฝั่ง
เทเหมือนกระบะคว่ำอ่ะอันนี้มันก็จะแบบ
อ่า ครับ
roll นิดนึงแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบทิ้งน้ำหนักลงไปทั้งคันนะครับ
อื ม
เนี่ยผมชอบมากเลย magnetic
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเข้าใจว่าช่วงล่างยิ่งแข็งคือยิ่งเกาะเกี่ยวไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่เกี่ยว มันอยู่ที่หลายอย่างมากอยู่ที่ยางอยู่ที่สภาพสนาม
อ
ถ้าถ้าสืภาพอย่าง
ม
Nürburgring เนี่ยสนามเขาค่อนข้างขรุขระจุดเรียบนี่แทบจะไม่มีอะรถแม่งกระพือตลอดเวลาเลยนะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า you ใส่ช่วงล่างแข็งอะรถมันจะกระโดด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 แล้วรถมันก็จะไม่เกาะแล้วในที่สุดรถก็จะหลุด
อ่า ก็จะอันตรายไปเลยครับ
ใช่ก็จะอันตรายครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันที่สนามกันครับพี่
พร้อมพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วครับผม ไปครับ ขอบคุณครับ มาทุกคนครับ ระหว่างให้พี่กีกี้นะครับ เตรียมตัวนะครับ อ้าวอ้าวโอ้โห say hi หน่อยเรา
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่วัน
Guten Tag
เฮ้ย เป็นหนุ่มเยอรมันเรียบร้อยนะครับ นี่
เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าจรวดทางเรียบใน Nürburgring เนี่ย
อ่า คุณเคยนั่งจี
จะเป็นยังไง
ที สอง อาร์ เอส เอ็ม อาร์ แล้ว
ใช่
อันนั้นก็เร็วแล้ว
อันนั้นเร็วแต่อันนั้นคือแบบเบาะมันล็อกหมดเลยไง ก็เลยแบบตัวมันแบบขยับไม่ค่อยได้
อ่า อันนั้นแบบ bucket seat แล้วเบาะล็อก
ใช่แต่
อันนี้ก็คือเบาะแบบ bucket แล้ว comfort
ใช่ก็มาดูกัน
เดี๋ยวลองดูความต่าง นี่ครับทุกคนพามาดูก่อนนะครับ แน่นอนนะครับรถพี่กี้ก็จะสีดำนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมจะชอบรถสีขาวมากนะ ตอนนี้สีดำมันแบบมันสวยมากทุกคน แล้วคันนี้ option เต็มมากนะ คือทุกคนดูล้อดิคาร์บอนสวยงามนะครับ ทุกจุดอะที่เป็นคาร์บอนได้ก็คือเป็นคาร์บอนหมดเลยนะนี่ทุกคนนี่ช่องดูดลมข้างๆเป็นคาร์บอนนะครับทางหลังคาร์บอน ข้างในเป็น dry carbon หมดเลยทุกคนสวยมากตัดกับสีส้มเบาะก็เป็นคาร์บอน bucket นะครับแต่อย่างที่บอกนะว่าคันนี้เขาจะไม่มีแบบ belt lock ห้าหก จุดนะครับซึ่งผมสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะทุกคนว่าเดี๋ยวลงไปที่สนามอะตัวผมจะไม่นิ่งติดกับเบาะแน่นอน เพราะว่าเจ้าคันนี้คือมันพันแรงม้าทุกคนมันแรงมากตัวผมแบบหลุดจากเบาะแน่นอนนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องคอยดูนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเจ้าคันนี้ช่วงล่างเป็น magnetic แล้วนะครับมันนิ่มมาก แต่ก็คงไม่ได้นุ่มแบบ S-Class อะไรอย่างนี้ทุกคน แล้วก็ที่เยอรมันเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ สี่ถึงห้า แสนยูโรนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับว่าถ้าซื้อขายที่เยอรมันเท่าไหร่นะครับใครที่มี plan อยากจะซื้อรถไว้ขับจริงๆนะครับมาซื้อไว้ที่เยอรมันก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยขายต่อก็กำไรเหมือนกันนะทุกคนนะนะส่วนนี้นะครับ เอ็ม สาม Touring ของเราก็จริงๆ ผมไม่แน่ใจนะว่าคลิปรีวิว เอ็ม สาม เต็มๆเนี่ยออกหรือยังนะเพื่อนๆถ้าออกแล้วก็ฝากไปดูนะแต่ถ้ายังไม่ออกกด subscribe ไปด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะ รีวิวนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหอีกหนึ่งจุดนะครับที่พี่กี้บอกก็คือยางคันนี้เป็น Pilot Sport Cup ทู ซึ่งความเกาะเนี่ยจะไม่ได้เกาะขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดเกาะจริงๆเนี่ยต้องเป็น Cup ทู อาร์ หรือไม่ก็เป็นประเภทพวก Trofeo R อะไรแบบนี้นะทุกคนนะแต่ผมว่าแค่นี้ก็สั่นแล้วนะครับผมทุกคนครับก่อนจะเข้าไปนะครับมีเรื่องอยากจะบอก เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมานะครับทุกคนรู้ว่าผมเนี่ยชอบรถใช่ไหมแล้วเราก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นรถได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนๆฟังใช่ไหมวันนี้ครับความฝันของผมเป็นจริงแล้วผมเนี่ยได้เป็น dealer รถยนต์แล้วครับผม ดีใจนะครับดีใจก็อยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับตอนนี้ก็โชว์รูมกำลังสร้างอยู่นะครับน่าจะเสร็จปลายปลายปีนะเพื่อนๆผมเดาว่าน่าจะเดือนสิบเอ็ดนะครับเป็นแบรนด์รถไฟฟ้านะครับ จี เอ ซี Aion นะเป็นแบรนด์อันดับสามของประเทศจีนนะครับยอดขายอันดับสองในเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับในประเทศจีนนี่ก็รถเขาก็หน้าตาแบบนี้นะครับอ่าเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจผมเปิด Ioniq Auto มหาชัยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้อยากแวะมาเนี่ยก็เรียนเชิญนะครับเผื่อเราจะได้มาเจอกันนะแน่นอนแหละเราเป็นคนที่ชอบไปโชว์รูมรถชอบไปเดินดูรถมันเป็นความสุขนะครับผมก็อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เราชอบตรงนี้ให้กับทุกคนที่เข้ามาในโชว์รูมของเรานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Ioniq Auto มหาชัยนะครับ add เข้ามาได้เลยนะครับยินดีบริการนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเรื่อยๆนะครับถ้าอยากรู้นะเออว่ามันเป็นยังไงนะจากยูทูบเบอร์นะครับเรามาทำธุรกิจเต็มตัวครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะสนุกสนานแล้วก็ปนวุ่นวายไปเหมือนกันนะครับเอาล่ะทุกคนไปไปลุยใน Nürburgring กันดีกว่าครับไป ตื่นเต้นไหมครับพี่กับ SF90
SF90 นะไม่ตื่นเต้นครับ แต่ที่ตื่นเต้นเนี่ยคือ
ครับ
มันเหมือนไม่ได้ขับ Nürburgring นานมากอะ
อ๋อครับ
ลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจฮะ
<laughs> ถือว่าจะเป็นครั้งแรกที่พี่ได้ขับแบบเต็มๆป่ะครับกับ SF90
Actually เคยขับก่อนหน้านี้ครับ ครั้งครั้งสองครั้ง
อืม นี่รถเพิ่งมิดเข้ากำแพงไปนะครับเพิ่งลากออกมา
อืม ใช่ ปกติเราก็ไม่ได้เอารถตัวเองลงสนามอะนะครับ ผมยังจำไม่ได้เลยว่าเปิดกระจกไงวะ
เออเปิดกระจกอ๋อนี่
อ๋อนี่นี่ คือมันไม่ได้ใช้อย่างรุนแรงเหลือเกิน
เชื่อเชื่อเลยครับ บางทีผมไม่ได้ขับรถ <laughs>
Dankeschön Dankeschön good to see you man good to see you
นี่นะครับทุกคนก็เป็นแชมป์โลกที่นี่ก็จะแบบว่าอารมณ์ดาราหน่อยนะครับ
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับ เขาคงแบบ แซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ คิดว่า
<laughs>
เรามีรถซิ่งรถซิ่งติดก้นเราหลายคันเลยนะครับ
อ๋อครับทุกคนอยากจะวัดกับ Ferrari ครับ
นะไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ
ใช่ครับ อืม
เราไปเรื่อยๆก่อนนะรอบแรก
ครับ อืม โอ้ โห โห อืม อืม โอ้ โห
ไม่ได้ขับนานแล้วครับ
โอ้โห
แต่ผมมันมีรถบ้านชาวบ้านอยู่เยอะก็ไม่ได้ขับเร็วมากนะครับ
ครับ โอ้ โอ้ โห โอ้ โอ้ อัน
ไฟเหลือง
อ๋อ
แต่ว่ามีรถมีอุบัติเหตุข้างหน้าครับ
ครับ
ขออนุญาตยกคันเร่งนะครับ
อ๋อดีเลยครับ หัวหัวใจจะวาย โอ้ โอ้
อันนี้ เอ็ม สาม เอ็ม สาม ข้างหน้าแรงนะ
อ๋อครับ น่าสู้เราไม่ได้อะพี่
เรารถเดิมๆนี่เขาโมทั้งคัน
โอ้โห
lightweight ด้วยอยู่
อือหือ คือความเร็วในสนามเนี่ยมันไม่มันไม่เกี่ยวแค่แรงม้าอย่างเดียวถูกไหมครับ
อ่าไม่เกี่ยวครับมันเกี่ยวกับว่าเรา balance รถให้มันผ่าน แต่ละโค้งไปอ่ะในใน
อืม
limit ของรถหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
ครับอ๋อนี่เข้าข้างทางอีกแล้วหนึ่งคันโอ้โหอันตรายจริงๆครับสนามนี้ครับ โอ้เอาแล้วโอ้ โอ้ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห อืม
ยางคันนี้มันจะเหมือนมันมันจะหมดแล้วครับผมว่า
หรอครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ โห โอ้
ต้องไป cool down รอบหนึ่ง
ครับ โอ้ อันนี้คือเบาๆเหรอครับพี่
ครับเพราะว่ายางมันไม่ร้อนอ่ะพอยางมันไม่ร้อนเราก็ไปได้แค่แบบ
โอ้
แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยื
อ ม
เราเป็นคนขี้ป๊อตอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไปได้เต็มที่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ผมไม่กล้าใส่รถแหมรถเราเองรถถนน
อืม
โอเคถ้ามันเป็นรถแข่ง prepare มาอย่างดีเช็คทุกอย่างเงี้ยก็คงกล้าขับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะแต่พอมันเป็นแบบรถบ้านอ่ะแม่งปีหนึ่งเช็คหนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ขับสัก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเงี้ยถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยมันยังสามารถแก้สถานการณ์ได้นิดหนึ่งนะครับ
อืมครับ เมื่อกี้นี่ผมหัวใจจะวายแล้วนะพี่
เหรอครับ
โอ้โหแรงมากพี่เข้าโค้งแบบ ผมมองไม่ทันอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> มองไม่ทันเลยครับ
I hope you enjoy
สนุกมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับยินดีครับ
โอ้มือสั่นเลยครับ นี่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 พี่กี้บอกเมื่อกี้แค่รอบวอร์มยางนะครับทุกคนโอ้โหเหงื่อเหงื่อจะออกแล้วนะครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> แต่มันคนละ feel กับ จี ที สอง อาร์ เอส เลยครับ
ที่สองเอสรถมันแข็ง แล้วมันจะกระโดดตลอดเวลา
อืม อืม
คันนี้มันจะนิ่งมันแบบจรวดเลยอะ
เออใช่ใช่ใช่
แต่โอเคละรถสองคันมีอาการเดียวกันก็คือว่าหน้าดื้อ understeer ทั้งคู่
อื มครับ
เพราะฉะนั้น you ก็จะต้องใช้ trail braking อ่ะที่จะให้หน้ามันจิก รู้สึกจิกปุ๊บ you กดเลยออกได้เลย
อื
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังเลี้ยวอยู่หรือเลี้ยวไม่เสร็จหรือโค้งยังไม่หมดแล้ว
ม ครับ
you ไปกดออกเนี่ยมันจะ under ไปเลยมันชนอะไรสักอย่างเลยครับ
อ
เพราะฉะนั้นต้องต้อืงระวังตรงนี้
ม ครับ
รถทุกทุกชนิดที่เครื่องอยู่ข้างหลังน้ำหนักอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะไม่มีอะไรดันล้อหน้าให้เกาะถนนเข้าใจปะ
อืมถึงแม้เขาจะบอกเป็นเครื่องวางกลาง ก็คือน้ำหนักอยู่ข้างหลังอยู่ดี
คือเครื่องวางกลางมันได้ผลประโยชน์จากล้อหลังมากกว่าก็คือมันมันมันกดให้ล้อหลังเกาะมากกว่าปกติคือข้อดีของเครื่องวางกลาง
อืม
เครื่องวางหลังเนี่ยมันทำให้ยางหน้าเนี่ยอายุยืนกว่าปกติหน่อย
ครับ
เพราะยางหลังเนี่ยมันกว้าง
ครับ
แล้วมันไม่ได้รับ pressure เยอะตอนเบรก
อ่า
มันแค่ pressure ตอนเร่งออกจากโค้งไปเฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องแบบเนี้ยเครื่องวางกลางวางหลังเนี่ยผมผมชอบมากกว่า
อืม
เพราะว่ายางหน้ามันไม่ overheat เร็วไงถ้าถ้ายางหน้า overheat เร็วเนี่ยเลี้ยวไม่เข้ามันก็จบแล้วอะ
อืม
แต่แต่บางคนบอกว่า เอ๊ะทำไมแบบอย่างขับแลมโบหรือเฟอร์หรือ porsche วิ่งวิ่งตรงๆหักเข้าโค้งทำไมรถมัน under ออกไปก็เพราะว่า
อืม
รถพวกเนี้ยเขาออกแบบมาให้มันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
เพื่อให้คนขับอ่ะต้องตั้งใจที่จะให้หน้ากดกดหน้าเพื่อให้เกาะถนน
ครับ
ถ้าคนขับแบบขับไปงงๆมึนๆเนี่ย หน้าจะไม่เกาะ
อ่าคือต้องเข้าใจ balance ลดน้ำหนักเวลาถ่ายเท
อืม ใช่ครับ
แล้วพี่รู้สึกไงบ้างครับสมัยนี้เป็นรถไฮบริด
เบอร์โอ้โห
มีไฟฟ้ามาช่วย
เทคโนโลยีตั้งแต่ผมเด็กจนปัจจุบันเนี้ยแม่งไม่ไม่ใช่คำว่าห่างนะ
อืม
คือแม่งแบบคนละ planet อะ
<laughs> คนละโลกเลยเหรอครับ
เออ เทคโนโลยีแบบตอนเราเด็กๆอะนะอ่ะสมมติตอนเด็กๆก็มีพวกอ่ะสามจุดหกเทอร์โบเอ่อหรือว่าซูปราใช่
อืม อืมครับ
หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เราคิดว่า ว้าว เทียบกับทุกวันนี้มันรู้สึกเหมือนตอนนั้นแม่งเป็นเด็กแบบเด็กเด็กอนุบาลอะ
<laughs>